วันนี้พักบ้านสีเขียวเหรอคะ
บ้านสีเขียวกับบ้านสี
เป็นไงบ้างวิวสวยไหม
เขียวสวย
สวยอยู่เนาะห้องละ600
อ๋อเหรอ
โอเคอยู่ มีที่หลังบ้านด้วยอะวิวดี ใช้ได้เลย นอนอยู่ข้างๆนี่ แม่น้ำนี่ นี่วิวสวยมากเลยอะ ก็ไม่ค่อยกล้า
แม่น้ำปัตตานี
ที่ไหนเนี่ย
แม่น้ำปัตตานี
แม่น้ำปัตตานี นี่เห็นไหม แต่น้ำไม่ใสนะฝนตก น้ำขุ่น
น้ำภูเขา
เออ น้ำไหลดีอะ นอนไปข้างล่าง โอ้โห สูงเหมือนกันด้วยนี่ นกอะไรไม่รู้ตัวใหญ่ใหญ่อยู่นะอยู่ใต้ไม้นะ ลิงเล็กๆน่ะอันนู้นลิงอันนั้นมะพร้าว ฝั่งนู้นนะ ซูมที่ มองเห็นไหมอะ มองเห็นลิงไหมอะ ลุงแกให้ลิงขึ้นมะพร้าว ไม่เห็นตัวลิงเลยอะ ไหนดูที่อยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ต้นไหนเนี่ย สงสัยหมุนหมุนอยู่มั้งบังนู่นนะไม่เห็นเลย
ต้นเนี้ย
นั่นนะ
ต้นสูงอ่ะ
ลุงแก ให้ลิงขึ้นมะพร้าว
เห็นสามต้นเดียวนะต้นที่สูงสุดนะ
เออเห็นแล้ว แต่ว่าไม่เห็นลิง
ไม่เห็นหรอก
เนี่ยซูมใกล้ๆแล้วนะแต่อ๋อนี่ไงบิดมะพร้าวอยู่นั่นไง นั่นไงบิดอยู่นั่นนะ นั่นน่ะลูกเดียวๆอ่ะพี่เห็นปะ หมุนต้องแตงต้องแตงอยู่นั่นน่ะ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  อันน่ะ หมุนใหญ่เลย มันหมุนมือเดียวอ่ะพี่
มือเดียวได้มือต้องจับไว้
นั่นน่ะมันหมุนมือเดียว เออเก่ง นี่คนควบคุมลุงแกควบคุมอยู่ อยู่คนละฝั่งนะเนี่ย ยังไงมันหมุนใหญ่เลย เออ นั่นล่วงแล้ว <laughs> เก่งเก่งเก่ง เอามันลงมาต้นไม้แล้วพี่ดูดิ โอ้โหโอ๊ยตาย <laughs> กิ่งไม้หัก <laughs> เดินลงข้างล่างแล้ว ลุงก็ให้ลิงขึ้นมะพร้าว อยู่คนละฝั่งน้ำ เนี่ยค่ะ ดู เสียดายน้ำไม่ใส ถ้าน้ำใสจะดีมากเลย นี่พักเหนื่อย คนพักเหนื่อยอยู่นี่ พักเหนื่อย นี่หลังบ้าน หลังห้อง หลังห้องเช่า หลังห้องรีสอร์ท ห้องนอน แค่นี้นะคะ ให้ดูชม เป็นขวัญตา นี่อยู่ข้างหลัง นี่ห้อง ข้างนอกเป็นนี้ นี่บริเวณ นี่น้ำ น้ำ อยู่น้ำ บ๊ายบายนะคะ